สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับอาร์มนะครับผมช่องภัทรคีรินทร์นะครับผม วันนี้นะครับอาร์มก็จะมาให้ความรู้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับเป็นเหรียญจตุมหาราชิกานะครับพญาเต่าเรือนรุ่น1นะครับผม หรือรุ่นลาภผลภูลทวีรวยถาวรนะครับผม เดี๋ยวมาชมกันนะครับองค์นี้ที่เอามาให้พี่ๆชมจะเป็นเหรียญ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ออกจากซีลถุงก่อนนะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ จะมีความสวยงามคมนะครับผมเหรียญรุ่นนี้นะครับผม นี่นะครับ ให้ชมนะครับ เหรียญนี้เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นแรกนะครับจัดสร้างนะครับน้อยนะครับผม ในปี63นะครับผม นะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะครับหรือยักษ์แห่งลุ่มแม่น้ำกลองนะครับผม เป็นพญาเต่าเรือนนะครับออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับผม พิธี มหาปลุกเสกมหา พุทธาภิเษกใหญ่นะครับ วันที่15 มกราคม 63นะครับผม นะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็จะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ ดูความสวยงามนะครับ ความสวยงามขององค์ท่านนะครับผม นะครับ ปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับผม ตำรับ สายวัดจุฬามณีนะครับ ดูด้านข้างเหรียญนะครับเห็นไหมครับเห็นขอบตัดไหมครับ สังเกตเลยนะครับเวลาเราดูเหรียญเราจะสังเกต ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ขอบตัดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ดูความคมความชัดนะครับผม ตรงห่วงหูห่วงจะเป็น เนื้อปลิ้นออกมานะครับผม เนื้อปลิ้นออกมานะครับ นี่นะครับผม โค้ดนะครับโค้ดจะอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับผม เห็นไหมครับ ความคมความชัดนะครับ จะไม่เหมือนเหรียญเก๊นะครับตอนนี้ มีเก๊ออกมาแล้วนะครับผม ของวัดจุฬามณีผมเห็นเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มมีเก๊ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับตัวหนังสือครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ดูองค์ทรงเครื่องนะครับสังเกตความชัดเอาไว้ให้ดีนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดได้ไปเจอ ตามแผงหรือตามร้านอะไรเงี้ย เราจะได้เปรียบเทียบได้นะครับหรือว่าส่งรูปมาให้ผมดูช่วยอีกตาหนึ่งก็ได้นะครับผม จะได้ตัดสินใจเช่าหามาบูชาไม่ผิดพลาดนะครับผม นะครับความสวยงามนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับโชคลาภนะครับ สวยงามมากครับ ยังไงอาร์มนะครับผมช่องภัทรคีรินก็ ขอเป็น เกร็ดความรู้นะครับให้พี่ๆนะครับ จะได้ไม่ตัดสินใจผิดพลาดนะครับ เพื่อ เราจะได้พระที่แท้นะครับมาสักการะบูชานะครับผม ยังไงผมก็ขอฝาก ติดตาม เป็นแรงใจให้หน่อยนะครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบพระคุณมากครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ครับสวัสดีครับผม